สวัสดีค่ะ วันนี้ Pick a Card นะคะ episode ที่สอง เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรกับคุณณตอนนี้นะคะ ลองทำใจให้สบาย ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วก็นึกถึงเรื่องที่เราอยากจะรู้ ลองถามท่านว่าท่านมีคำแนะนำอะไรให้กับเราในตอนนี้นะคะ จะมีไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ ขอให้ทุกท่านทำสมาธิให้แน่วแน่นะคะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วก็ลองเลือกมาสักหนึ่งกองค่ะ สำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามใบนะคะ ก็ใบแรกคือเป็นไพ่เอ่อผู้ชายถือเงินกับหัวนะคะ ก็คือท่านก็กำลังบอกว่าท่านเตือนว่าบางทีเนี่ยตอนนี้คุณกำลังใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัวนะคะ ใช้เงินแบบไม่มีสติ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเรื่องการใช้เงินบ้าง เพราะว่าเหมือนแบบได้มาก็ออกไปอะออกหมดนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ ก็คือให้ให้จัดสรรเรื่องการเงินให้ดี แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบว่าเหมือนยุ่งเกินไปจนไม่ได้ใส่ใจดูแลสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือให้ระวังผู้ชายที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย เราอาจจะเจอคนที่เหมือนที่แบบคิดไม่ดีกับเราอะหรือแบบอยากมาปอกลอกเรา หรือแบบว่าคนที่แบบต้องการให้เราช่วยเหลือ แล้วก็เหมือนแบบมาขอยืมเงินนะคะ ถ้าแบบเจอใครขอยืมเงินตอนนี้ก็อย่าเพิ่งให้เขานะคะ แล้วก็อาจเราอาจจะเจอหรือว่าอยู่กับคนที่เหมือนแบบยังเฉื่อยชาในชีวิตอะยังไม่รู้จักหาเงิน ยังคือยังหาเงินไม่เป็น ยังไม่รักความก้าวหน้าของตัวเองนะคะ คืออยู่กับ คือถ้าถ้าเราอยู่กับคนแบบนี้นะคะ ก็คือควรจะปล่อยเขาไปอะค่ะ เพราะว่าอยู่ไปแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ก้าวหน้า มันเหมือนกับว่าคุณนะต้องกำลังดูแล take care เขาอยู่ โดยขณะที่เขาอะยังไม่ได้กระตือรือร้นทำให้ชีวิตของตัวเองก้าวหน้า ไม่ได้แบบต้องการที่จะหาเงินเพิ่มมาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าถ้าคุณอยู่กับคนแบบนี้ก็ควรจะปล่อยเขาไป แล้วก็หันมาดูแลตัวเองดีกว่า หรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็ให้ระวังไว้ว่าอาจจะมีผู้ชายมาเอาเปรียบคุณทางด้านการเงินนะคะ ถ้าใครมาขอยืมเงินหรือว่าทำสัญญาหรือว่าการจ้างงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระวังเอาไว้นิดนึงเรื่องการเงินนะคะ ผู้ชายเขาอาจจะมี แบบว่าเจตนาที่ไม่ดี เจตนาแฝง แล้วก็เขาอาจจะแบบ เอ่อ ไม่หวังดีต่อคุณนะคะ ส่วนไพ่ใบตรงกลางเนี่ยก็คือ caring connection ก็เหมือนกับว่ามีคนเข้ามานะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็น partnership หรือว่าเป็นรักใหม่ นะคะ คือเนี่ยผู้ชายเขาเข้ามากอด ก็คือคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เอ่อ เข้ามาดูแลห่วงใยใส่ใจคุณ คือความสัมพันธ์น่ะแน่นแฟ้นขึ้น อาจจะเป็นคนที่เหมือนคุณรู้จักมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คุณอาจจะคุณอาจจะเคยรู้จักเขามาอยู่แล้ว แล้วก็คือความสัมพันธ์ก็เริ่มกระชับแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนกัลยาณมิตร รูปแบบของคนรัก หรือว่าอาจจะมีคนแบบเข้ามาทำธุรกิจร่วมกัน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย คนนี้เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ เขาเข้ามา เขาเข้ามาสานสัมพันธ์เนี่ย เขาเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณ ถ้าในเรื่องความรักก็คืออาจจะมีรักใหม่ ได้เจอความรักใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ก็คือมีโอกาสได้กระชับสัมพันธ์กับคน คนคนหนึ่งอะค่ะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ และเข้ามาทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร คนที่เหมือนมีบุญสัมพันธ์ละกัน เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้จิตใจคุณเนี่ย แบบเบิกบานอะเข้ามา take care ดูแลคุณนะคะ และส่วนไพ่ใบสุดท้ายคือใบไพ่ใบนี้ก็คือ Door to Value ก็คือไพ่เนี่ย ประตูอะแสงสว่างเปิดทางด้านเรื่องการเงินหรือว่าการงาน เพราะว่าแต่น่าจะเป็นเรื่องการเงินมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่ประตูเปิดแล้วก็เงินก็สะพัด คือตอนนี้ เงินมาเต็มๆเลยค่ะ อาจจะมีงานใหม่เข้ามาแล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบว่ามีเงินเพิ่มขึ้น หรือว่าสามารถขยายโอกาสในการทำงานอะมีโอกาสใหม่ๆที่แบบคาดไม่ถึง แล้วก็คือเงินก็เข้ามาเยอะอะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงแรงไปอะมันสำเร็จผล แล้วก็นำมาซึ่งเงินทองความสำเร็จนะคะ แล้วก็ก็คือไพ่เนี้ยดีมากๆเลย ทำอะไรก็สำเร็จแล้วก็ เงินน่ะมาเต็มเลย เพียงแต่อาจจะต้องระวังในเรื่อง การใช้จ่ายของตัวเองบ้าง อย่าไปฟุ่มเฟือยมาก แล้วก็ให้ระวังผู้ชายที่แบบอาจจะเข้ามาแบบไม่หวังดีอ่ะ อยากได้ผลประโยชน์จากคุณอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียเงิน ก็ระวังตรงนี้ไว้ แต่ว่าจะมีอีกคนนึงเข้ามา คนนี้เขาจะเข้ามาดูแลห่วงใยใส่ใจคุณ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็น กัลยาณมิตร อาจจะเป็นรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้เขาเข้ามาดี เข้ามาแบบ เข้ามาแคร์ เข้ามาห่วงใยคุณ แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วก็การเงินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คนที่ได้กองที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ดีมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูไพ่กองที่สองกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรคุณนะคะ สำหรับผู้ที่ได้ไพ่กองที่สองนี้นะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Envy กับหัว ด้วยความที่ไพ่ใบนี้กับหัวเนี่ย แสดงว่าตอนนี้คุณมีความสุขกายสบายใจ อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ มากกว่าอยู่กับอนาคต ที่ยังมาไม่ถึง คือบางทีก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นแทนที่จะฝันลมๆแล้งๆนะคะ ทัศนคติเปลี่ยน เอ่อ ทัศนคติของคุณเนี่ยได้เปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณอะมีความสุขมากขึ้น นะคะ คือ คือคุณรู้ว่ามีเป้าหมายมากขึ้นในชีวิตอะเริ่มมองเห็นเป้าหมายว่าฉันต้องทำอะไร แล้วก็มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ถ้าท่านก็เตือนว่าถ้าเกิดมีช่วงเวลาไหนเนี่ยที่คุณเกิดความรู้สึกว่าท้อแท้เหมือนแบบว่ายังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ ยังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย ท่านบอกว่า สลัดความคิดออกไปได้เลย คุณตอนนี้คุณ คุณทำจิตใจได้สงบและคุณเริ่มอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนเริ่มมีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ จงอย่าไปคิดมาก แล้วก็จงมีความสุขกับอยู่ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนไพ่ใบตรงกลางนะคะ ไพ่ สามสิบห้า ก็เป็นไพ่ใบนี้แสดงให้ถึงให้เห็นถึงว่าตอนนี้คุณรู้สึกถึงความมั่นคง ความปลอดภัยภายในจิตใจนะคะ ถ้าเกิดในอดีตเนี่ยคุณรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยปลอดภัย ไม่ค่อยมั่นคงอะ่ะ ตอนนี้จิตใจคุณแข็งแรงขึ้น คุณเริ่มคือเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองอะ่ะแบบ stable มากขึ้น ชีวิตตัวเองเนี่ยแบบมั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกถึง ถึงความปลอดภัยในชีวิตอะ่ะ คือเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น เอาง่ายๆ รู้สึกว่าตัวเองอะ่ะมีพลัง มีความสามารถ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่ะเป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งมากขึ้น นะคะ ไม่ยอมให้ใครหรือว่าอะไรเข้ามามีอิทธิพล เหนือชีวิตของเรา คุณสามารถ control ชีวิตตัวคุณได้ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ เอ่อ ตอนนี้ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าห่วง ก็คือ ก็คือทุกอย่างเนี่ย โอเค แล้วคุณรู้สึกว่ามีคนคอยช่วยเหลือ คอยให้ความ support คุณอยู่ คุณรู้สึกปลอดภัยอ่ะ มีคนรอบข้างเขาคอยดูแลห่วงใยคุณอยู่นะคะ ก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ส่วนไพ่ ใบสุดท้ายนะคะ เออเป็นไพ่ที่เออ Broken Heart คือมันเหมือนว่า ให้ระวัง เพราะว่ามันเหมือนว่าจะมีสิ่งอะไรสักอย่างเนี่ย ทำให้คุณแบบเหมือนเศร้าเสียใจอะ เหมือนอยู่ในความมืดหรือแบบรู้สึกว่างเปล่า อาจจะมีอะไร คุณอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็คืออาจจะทำให้คุณน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุข อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจ นะคะ อาจจะมีสิ่งที่แบบ เข้ามากระทบจิตใจคุณ ท่านก็เลยบอกว่าให้ให้คุณน่ะลองปล่อยวางดูความทุกข์ใจ ต่างๆนะคะ ถ้ามีอะไรเข้ามากระทบจิตใจอ่ะ ลองปล่อยวางดู เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องรักตัวเองอ่ะ แล้วก็ นำประสบการณ์ทั้งหมด ที่ที่เราเคยผ่านมา ถ้าสมมติว่าคุณเจอเรื่องร้ายๆ ก็ถือซะว่ามันเป็นบทเรียน เพื่อทำให้คุณแบบว่าก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ บางทีบางคนอาจจะแบบว่า เลิกกับแฟนอกหัก หรือว่าบางคนอาจจะมีแบบ เจอการสูญเสีย หรือว่ามีเรื่องที่เข้ามากระทบทำให้ไม่สบายใจ นะคะ ก็ท่านก็บอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆ ถ้าเกิดเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คืออย่าลืมว่าคุณนะสามารถควบคุมชีวิตตัวคุณเองได้ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบจิตใจคุณนะ คุณ ก็ ต้อง take care ตัวเอง ต้องรักตัวเอง นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับไพ่กองที่สองนะคะ ก็โชคดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับไพ่กองที่สามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเค สำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ Thinking Man กับหัว เขาเตือนว่าให้ระวังอาจจะมี อาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าผู้ชายที่แบบมีอำนาจเหนือคุณน่ะ กำลังขัดขวางความเจริญก้าวหน้าคุณอยู่ นะคะ บางทีแบบอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าคนในองค์กรน่ะที่แบบ ยังทำให้คุณไม่โตอะแทนที่คุณจะได้ก้าวหน้ามากกว่านี้ในองค์กร แต่ว่าเขายังแบบว่า ยังยังไม่ให้คุณโตอะค่ะ นะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่า อาจจะ หรือว่ามันอาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้ คือคุณอาจจะยังแบบว่าไม่โตในหน้าที่การงาน หรือว่าถ้าเป็นเรื่องการเรียนก็แบบเหมือนยังแบบยังเรียนไม่ค่อยดี ยังแบบว่ายังยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะคะ ยัง ยังขวนขวายหาความรู้ไม่พออะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเตือนบอกว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนมีความสามารถนะ แต่ว่าคุณยังไม่รู้ว่า คุณนะมีความสามารถตรงนี้ คุณยังใช้ความฉลาดความสติปัญญาความสามารถของคุณได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเรียนรู้ขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้ตัวเองอ่ะก้าวหน้าขึ้น ทั้งอาจจะเป็นเรื่องการงาน การเรียน หรือว่าเรื่องส่วนตัวการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ ก็ลองศึกษาหาความรู้ดู เพราะว่าจริงๆอ่ะคุณโตได้อีก แต่ว่ามันเหมือนยังมีคนที่ทำให้คุณอ่ะไม่เจริญก้าวหน้ายังแบบทำให้คุณแบบยังยังยังขัดคุณอยู่อะค่ะ ทำให้คุณไม่สามารถโตขึ้นไปได้นะคะ ถ้าเป็นในที่ทำงานก็อาจจะเป็นเจ้านายแบบผู้ชายคนหนึ่งอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองศึกษาหาความรู้แล้วก็เพิ่มเพิ่มเติมความรู้จากอินเทอร์เน็ตจากหนังสือหรือว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ควรจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็คุณก็จะไปได้จะจะจะหาทางออกได้นะคะ แล้วก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วย ส่วนไพ่ใบตรงกลางนะคะ เป็นไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้คือดีมากๆ The Sun นี่คือกำลังจะมีแสงสว่าง มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนว่าคุณเริ่มโตขึ้นน่ะ เริ่มเริ่มเริ่มเหมือนแบบว่าเริ่มเปลี่ยนทัศนคติ เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่รออยู่นะคะ หรือถ้าบางคนเนี่ยรอแบบรอแบบลูกรอแบบอยากจะมีอยากจะตั้งครรภ์ก็สามารถตั้งครรภ์ได้ บางคนอาจจะแบบว่าเขียนหนังสือ อาจจะแบบทำเพจ หรือว่าคือมีโปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะรอคุณอยู่นะคะ แล้วก็คือแบบเป็นนำแสงสว่างมาให้ชีวิตคุณเลยแหละนะคะ เป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือแบบว่าเออก็มีความรักเข้ามานะคะ เป็นสิ่งดีๆเข้ามา ก็คือจะมีแบบอนาคตสดใสอะเอาง่ายๆนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง ก็คือคุณอยากได้อะไรก็ได้ เพราะว่ามันมันเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสิ่งแบบเอ่อ new project เข้ามานะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย Angel of Balance นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเหมือนคุณเริ่มเริ่มหาเข้าใจชีวิตมากขึ้น หาสมดุลในชีวิต เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น เริ่มรักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยกำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณเอง แล้วก็คือคือรู้ว่าสมดุลชีวิตของเราอะคืออะไรนะคะ ทำยังไงที่ทำให้ตัวเราอะมีความสุขนะคะ อาจจะภายในจิตใจคือแบบอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็อาจจะภายนอกก็คืออาจจะแบบว่าเหมือนเหมือนอาจจะซื้อของซื้ออะไรหรือว่ามีปัจจัยภายนอกที่ทำให้คุณแบบว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณ คุณเริ่มแบบว่าเข้าใจแล้วว่าชีวิตฉันอะฉันต้องการอะไรนะคะ เชื่อมั่น ท่านบอกว่าให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อมั่นความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณจะเจอความสุขนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้คุณจะรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ท่านอยากท่านแนะนำว่าคุณนะควรจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าความรู้เพิ่มเติมที่คุณศึกษาหามาได้เนี่ย อาจจะทำให้คุณนะเกิดความคิดใหม่ๆ เกิด create สิ่งใหม่ๆ เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็โปรเจกต์เนี้ยดีด้วยนะคะ โชคดีค่ะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับไพ่กองที่สี่นะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่กองที่สี่ หยินหยางกับหัว The Thinking Woman กับหัวนะคะ แล้วก็เทพชามูเอลกับหัวนะคะ ส่วนไพ่ใบแรกนะคะก็คือ หยินหยางกับหัว คือท่านก็เตือนว่าเหมือนบางทีเนี่ยคุณใช้ อารมณ์มากกว่าเหตุผล นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ควรใช้เหตุผลด้วยนะคะ อย่าใช้แต่อารมณ์ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีคุณจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ คุณจะเริ่มมีพลัง คือคือท่านเตือนว่าอยากให้เพิ่มพลังให้ตัวเองอะค่ะ ด้วยความที่มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะบางทีถ้าคุณเฉื่อยชา เฉยชาไป แล้วก็ไม่เพิ่มพลังให้ตัวเองอะ สิ่งนั้นๆมันก็จะไม่ค่อยเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นอะมีสิ่งดีๆมาวนอยู่รอบตัวคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแอคทีฟมากขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็อย่าใช้แต่อารมณ์นะคะ ให้ใส่การกระทำใส่เหตุผลลงไปนะคะ แล้วก็ลองลองเปลี่ยนจากการที่เป็นคนเฉยๆเฉยๆ passive เนี่ย ลองเปลี่ยนมาเป็นคน active ดูนะคะ ลองแบบว่าตั้งใจทำแล้วก็สิ่งนั้นๆจะให้ผลดีกับคุณนะคะ ส่วนไพ่ใบกลาง เป็นไพ่เอ่อผู้หญิง กับหัว ไพ่ใบนี้แสดงแสดงให้เห็นว่า ถ้าเป็นเรื่องในที่ทำงานนะคะ เป็นเรื่องภายนอกเนี่ย คืออาจจะมีปัญหาที่ทำงาน คุณอาจจะมีเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง นะคะ ที่ไม่ค่อยหวังดีกับคุณอะ เข้ามาหาคุณ แล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณอะไม่ค่อยมีความสุข อาจจะทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายในที่ทำงาน หรือว่าถ้าเป็นเจ้านายคือเขาก็เหมือนแบบ เขายังไม่ทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตในตำแหน่งที่คุณอยากได้อะค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาแบบเข้ามาแบบไม่ค่อยหวังดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยเตือนว่าอย่าปล่อยให้ ใครมา take action control ชีวิตเรา คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย อาจจะแปลไปได้ว่าคุณรู้สึกว่าสับสนในตัวเอง ยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร นะคะ เอ่อ แล้วก็คือแบบยังหายังหาเป้าหมายให้ตัวเองไม่เจอนะคะ ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ลองฟังเสียงหัวใจ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหมาะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วมีความสุขนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบที่สามเนี่ย ก็เหมือน confirm เลยว่าคุณน่ะรู้สึกเหมือนแบบว่าท้อแท้ เหมือนรู้สึกว่า พลังหดอ่ะ เหมือนแบบว่าไม่มี motivation ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ยังยังหาเป้าหมายไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองอ่ะต้องไปทางไหนต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ท่านเลยแนะนำบอกว่า อย่าเพิ่งท้อแท้ ทุกคนน่ะมีพลังในตัวเอง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมาสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณชอบทำอะไร คุณอยากให้ชีวิตอ่ะดำเนินไปทางไหนนะคะ ลองเปลี่ยนความคิด แล้วก็กระตือรือร้นให้มากกว่านี้ ซึ่งก็ confirm เพราะว่าด้วยความที่คุณมีไพ่หยางเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณยังเฉยเฉยชาชา passive อยู่ ยังไม่ค่อยกระตือรือร้น เนี่ยท่านก็เตือนมาว่ากระตือรือร้นได้แล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้อง ขวนขวายหาความสำเร็จให้ชีวิตของคุณ นะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าคุณอยากได้อะไร อยากทำอะไร แล้วก็ไปให้ถึงค่ะ คือฝันให้ไกลไปให้ถึง แล้วก็ปรับทัศนคติของตัวเองนะคะ ทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว สู้ๆค่ะ อย่าท้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สำหรับ Pick a Card episode ที่สองนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้แนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยน ให้ชีวิตของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ถ้าอยากคอมเมนต์ feedback ก็ feedback รีวิวมาได้นะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ